ทำไมลูก ว่าไง หนูพูดอะไรกับแม่ลูก หืม จะพูดอะไรกับแม่
四场出局的情况下，
หนูว่าไงลูก หืม
在主席这边，
หนูจะพูดอะไรกับแม่ลูก ขา
让徐亚
หนูจะบอกอะไรแม่ลูก
发挥机会。
หืม อืมหนูรักแม่เหรอลูก ค่ะขอบคุณค่ะที่รักแม่
看到很非常谢谢，因为你一旦给哦这种世界球后，
รักแม่มากไหมคะ
很多机会哦，
รักมากไหม
让世界球找到感觉，那就大事不妙。而这边又是一阵的大破风。
หืม รักแม่มากไหมคะ มากไหม มากไหมลูก
赛前的在第三把破发
มากค่ะบอกไง เอวเอว รู้นางจะบอกอะไรนะคะ
一度是打出了两个赛末点，没想到现在。
อืม ค่ะ รักค่ะ